สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาดู แอร์เซ็นทรัลขนาด สามหมื่นหกพัน BTU นะคะ อันนี้เป็นตัวน้ำยา อาร์ สี่หนึ่งศูนย์ มันเป็นแอร์ที่ว่าสั่งแยกสั่งประกอบนะ ท่อ ท่อ ไม่มีท่อมาให้ อันนี้คือท่อ สามห้า ตัวนอก รุ่นนี้ นี่ เข้าไปดูในเว็บ เข้าไปดูในเว็บไซต์นี่ นี่นะคะ อ่า นี่นี่นี่ ตัว ตัวใหญ่ ตัวใหญ่มาก เป็นคอยทองแดงนะคะ คอยทองแดงก็จะทนเครื่องใหญ่แน่น คอยทองแดง คีบอลูมิเนียม นี่นะคะ เดี๋ยวหาให้ดู นี่นะคะ พามาดูคอยเย็น คอยเย็นเป็นวอลไทท์ทางเลือกสำหรับลูกค้า
สามร้อยเก้าสิบสอง
ที่อยากได้ แอร์พอดีไม่เถอะทะนะคะ
สามร้อยเก้าสิบสองเซน วัดจากนี่ไปแล้วสี่ ก็สี่เมตรพอดี
โอเค <laughs> อ่า ท่อไม่มีมาให้นะ ตัวคอยเย็น คอยเย็นเป็นห้าสองใช่ไหม คอยร้อนเป็นห้าสาม
ใช่ ตอนแรกผมบ้านแฟนแล้วเอ้า
น้ำยามีให้ไหม
น้ำยายังไม่รู้เลยครับ เดี๋ยวผมดูทีหลัง
จ้ะ อ่า เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้ใน ใส่ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเนาะ
อ๋อนี่นะ เป็นเกอร์
เอาไว้เป็น ข้อมูลให้ช่างดูเนาะ จะได้เอาไว้คิด ถูกว่าเราต้องคำนวณต้นทุนเท่าไหร่เท่าไหร่ น้ำยาน่าจะต้องอัดเพิ่ม
ถ้าท่อมันสิบห้าเมตรอะเจ๊ต้องเติมน้ำยาเพิ่มไหม
เรา ใช่ เออไม่รู้ไง ตัวนอกมีน้ำยามาให้หรือเปล่าไง อ่า ตัวนี้นะคะเป็นรีโมทไร้สายเนาะ สวิงก้มลงได้อย่างเดียว ซ้าย ซ้ายฝาได้ สวิงก้มลงซ้ายฝาได้สี่ทิศทางนะคะ อ่า ตัวนี้ มีฟังก์ชันเทอร์โบ เทอร์โบคือว่าเวลาเรากดปุ๊บ มันก็จะเย็น ทำความเย็นให้สูงสุด สิบห้า นาที สิบห้า นาทีมันก็จะตัดอัตโนมัติเบาลงให้ตาม อุณหภูมิที่เราเซตเครื่องไว้ นี่นะคะ
ที่แรกวัดเท่าไหร่นะ
แอร์ wall type ขนาด
ที่แรกไว้
สามหมื่นหกพัน
เออ
บีทียู
แรกวัดได้จุดแล้วนะ ที่แรกเออวัด
ค่ะ มาถึงเรื่องการรับประกันนะคะ ตัวนอกเนี่ย คอมเพรสเซอร์เนี่ยประกัน หนึ่ง ปี อะไหล่อุปกรณ์ หนึ่ง ปีนะคะ